สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เกษตรกรหัวฟูนะครับก็ พามาชมนะครับผม ดูจากในคลิป หลายๆคลิปนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงมดแดงคอนโดนะครับเพื่อนๆแล้วทีเนี้ยสวนของผมครับเพื่อนๆก็จะมีมดแดงเต็มเลยครับ ซึ่งเราเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมดแดงเนี่ยก็จะชอบอาศัยอยู่บริเวณต้นไม้หรืออะไรที่ไม่มียาฆ่าแมลงครับทำให้ต้นมะนาวผมครับเพื่อนๆ มดแดงเยอะมากนะครับผมก็เลยลองเอ่อเอาไอเดียการเลี้ยงมดแดงคอนโดเนี่ยลองมาทำดูนะครับโดยผมทำโต๊ะจากเอ่อ เอ่อเหล็กเนี่ยครับเขาเรียกว่าเอ่อลูกกรงเหล็กอะครับสองชั้นนะครับทดลองทำดูนะครับแล้วก็เอาไม้กระดานมาวางนะครับ แล้วก็ทำกล่อง คอนโดด้วยการซื้อกล่องกล่องยี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆมาเจาะรูแล้วก็ยึดไว้กับไม้นะครับแล้วก็เจาะทางเข้านะครับเพื่อนๆแล้วก็มีไม้นำให้เขาสามารถเดินเข้าไปได้นะครับแล้วก็เจาะรู อากาศเพื่อระบายอุณหภูมิหรือความชื้นนะครับตรงนี้ครับนี่นี่ครับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้ผมเจาะไว้หนึ่งรูเพราะว่ากระบอกอันนี้มันเล็กครับเพื่อนๆมันก็เลยทำให้ ไม่ต้องเจาะรูใหญ่มากนะครับ ซึ่งตอนแรกที่ผมไปจับมดแดงมาแล้วผมเตรียม ชุด ทดลองเลี้ยงนะครับเรียบร้อยแล้วครับผมก็ไปจับมดแดงมาใช่ไหมครับเพื่อนๆปรากฏว่า สองวันแรกครับเพื่อนๆอ๋อมดแดงเขาไม่ยอมเข้าคอนโดนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากจะเลี้ยงอ่า อ่าฟังสิ่งที่ผมทดลองมานะครับว่าคือสองวันแรกนะครับมดแดงเขาไม่ยอมเข้าคอนโดเลยคอนโดก็คือที่เราเตรียมครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ในธรรมชาติของรังมดแดงครับเพื่อนๆเขาจะเป็นรังใช่ไหมครับแล้วเขาก็สานเอาใบไม้มาประกอบกันจนเป็นรังกลมๆทำให้ข้างในอะครับ อ๋อเพื่อปกป้องไข่ปกป้องตัวอ่อนนี้ครับเพื่อนๆผมก็เอามาวางในชั้นทดลองทดลองเลี้ยงเนี่ยครับปรากฏว่าเขาไม่ยอมเข้าคอนโดครับเพื่อนๆเขาก็ไต่แบบนี้ครับเพื่อนๆ ไต่ตามกิ่งไม้ตามอะไรที่เราจัด สถานที่ให้ลักษณะเหมือน อ่าเหมือนเรา จำลองธรรมชาติครับเพื่อนๆปรากฏว่าเขาก็ เขาไม่ยอมเข้าครับเพื่อนๆเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า โถอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆนี่ผมลองแกะถุงออกนะครับโถที่เราเตรียมนะครับมันมีความใส ใสแล้วก็โปร่งมากทำให้มดแดงเนี่ยเขารู้สึกว่า เอ่อ ไม่ปลอดภัยอะครับเพื่อนๆสามวันแรกเขาก็เลยสองวันแรกครับเขาไม่ยอมเข้าเลยครับเพื่อนๆผมก็เลยเอ่อ เอาเศษถุงปลูกต้นไม้นะครับเพื่อนๆเนี่ยถุงปลูกต้นไม้เนี่ยครับเพื่อนๆมาลองห่อดูอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆแล้วก็ เอาเชือกรัดไว้ครับเพื่อให้รู้สึกว่าในกล่องเขาเนี่ยมีความมืดหรือมีความปลอดภัยอะครับ หลังจากนั้นพอเข้าวันที่สามครับเพื่อนๆปรากฏว่า ปรากฏว่ามดเขาอะครับ พอผมกลับมาจากทำงานครับเพื่อนๆเขาก็ขนไข่เนี่ยครับเข้าไปในคอนโดหมดเลยครับเพื่อนๆนี่ เข้าไป ไปเป็น เป็นสร้างบ้านในคอนโดหมดเลยครับเพื่อนๆ ก็ ก็โอเคครับ ตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้วว่า เรามดแดงเนี่ยครับเขาขนไข่เข้าไปในคอนโดเองนะครับเพื่อนๆ โดยที่เราไม่ได้จับเขาใส่ในกระบอกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เขา เขาเข้าไปเองแสดงว่าเขาโอเคแล้ว เขาพอใจในบ้านหลังใหม่ที่ ที่เราเตรียมไว้ให้แล้ว แล้วผมก็เลยให้อาหารด้วย ก็คือกุ้งฝอยครับเพื่อนๆ ผมก็ซื้อมาจากตลาดนัดครับ ตลาด ตลาดนัดเนี่ย เอ่อ กุ้งฝอยพวกนี้มันจานละประมาณ ยี่สิบ บาท ผมก็ซื้อมาแล้วไม่ได้ให้เยอะนะครับ ก็ให้ประมาณเท่านี้ครับ แล้วก็น้ำแดงครับ น้ำ น้ำหวานเฮลบูบอยครับเพื่อนๆ เอามาใส่ให้เขากินแบบนี้ครับ ผมก็เปลี่ยนทุกวันครับ ทุกเช้าอะครับเพื่อนๆ เขาก็จะลงมากินแบบนี้ครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครมีพื้นที่เล็กๆ อยากจะเลี้ยงไว้ กินไข่มดแดงไว้ทำแกงไข่มดแดงหรืออะไรก็ตามนะครับ หรือว่าจะสามารถ เอ่อ ทำเป็นการค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทดลองทำดูนะครับ ตอนนี้ผมทำทดลองแล้วเนี่ย ผมคิดว่าประสบความสำเร็จครับ แล้วก็มดแดงผมเนี่ย ไม่ได้หายากเลยครับเพื่อนๆ ผมเนี่ยครับ ผมขยับมาตรงนี้ ตรงนี้ก็มีแต่รังมดแดงเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพอมดแดงผมหาง่ายครับ อาหารหาง่ายดูแลง่ายปุ๊บ ไม่ต้องทำอะไรเขาเลย เอาอาหารมาเทให้ตอนเช้าของทุกเช้าครับ ถ้ามันไม่หมดเราก็เก็บทิ้ง แต่ถ้าหมดเราก็ ก็เติมอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ ถือว่า เอ่อ อาชีพเลี้ยงมดแดงหรืออาชีพเลี้ยงไข่มดแดงอะครับเพื่อนๆ เป็นอาชีพที่น่าสนใจอยู่นะครับเพื่อนๆ แต่ข้อ ข้อจำกัดก็คือว่า เอ่อ ไข่มดแดงที่เราเลี้ยงเนี่ย ถ้าเราจะ ตักตวงหรือว่าแบบเก็บให้ได้ครั้งละหนึ่งโลหรือมากกว่าหนึ่งกิโลเนี่ยครับ เราอาจจะต้องเลี้ยงหลายๆกระบอกแบบนี้ครับ หลายๆคอนโด ให้มันมากพอที่จะสามารถเก็บขายได้ แต่ถ้าแบบเลี้ยงในครัวเรือนแบบเราอยากกิน เอ่อ แกงไข่มดแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลี้ยงไว้สัก ห้าหก คอนโดแบบนี้ครับ ห้าหก กระปุก หรือสิบกระปุกก็แล้วแต่ครับ เพราะมันไม่ได้ใช้ต้นทุนอะไรมากนะครับ กระปุกนี้ก็คือผมซื้อมาจากร้าน ดี ไอ วาย กระปุกละยี่สิบ ยี่สิบ บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่เราสามารถจับต้องได้ไม่แพงเกินไปนะครับเพื่อนๆ แล้วก็การเลี้ยงก็ง่ายมากครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามดแดงเขา เขามาเดินหาอาหารกันแบบ เขารู้สึกว่าเขาเริ่ม เขา เขาเริ่มรู้สึกคุ้นเคยกับ เอ่อ กับสถานที่ใหม่ที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องใช้ไม้กระดานวางก็ได้นะครับเพื่อนๆ แต่สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำถ้าเกิดเราจะเลี้ยงนะครับเพื่อนๆ ตอนที่เราไปจับมดแดงมาสมมุติถ้าเราชั้นวางเรามันเป็นตะแกรงแบบนี้ครับเพื่อนๆ เวลาที่เราเอามดแดงมาวางอะครับ เขาจะร่วงไปที่พื้น ไม่ว่าจะเป็นไข่หรืออะไรก็ตามที่มันติดรังมา มันจะร่วงไปที่พื้นครับ เราควรจะหาไม้กระดานหรืออะไรก็ได้ครับ เอา เอารังมดแดงมาวางแบบนี้ครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ อันนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆเขากำลังขนไข่ที่เศษไข่ที่เหลือนะครับ เพื่อจะเข้าไปในรัง ไข่ที่เขาร่วงจากเศษรังแบบนี้ครับ มันก็จะไม่ตกไปที่พื้น แล้วเดี๋ยวมดเขาจะค่อยๆมา เขาจะได้กลิ่นไข่ครับ ผมสันนิษฐานนะครับ เพราะว่าไม่ว่าไข่ตรงไหนเขาจะได้กลิ่นแล้วเขาก็จะเดินมาแบกกลับไปใน แบกกลับไปใน ในนี้ครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นอาชีพเลี้ยงมดแดงก็ก็น่าสนใจนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอะแบบรู้สึก ประทับใจมากกับการเลี้ยงมดแดง แล้วก็ เรามีความรู้สึกเหมือนเรา เอ่อเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับเขาก็จะไต่ดุบดิบดุบดิบไปตลอดเวลาเลยครับเพื่อนๆนี่ แต่ข้อเสียก็คือถ้าเขาจะต่อยหรือกัดเราได้ครับเพื่อนๆอาจจะเจ็บบ้างคันบ้าง แต่ถ้าคนที่ไม่ได้แพ้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคนที่แพ้ก็อาจจะต้องต้องคิดดีๆก่อนที่จะไปเลี้ยงมดแดงนะครับ เพราะว่ามันสามารถกัดเราได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ วันนี้ก็เอาเทคนิคการเลี้ยงมดแดงมาฝากนะครับว่าเอ่อเราควรจะมีถุงพลาสติกครอบคอนโดเขานะครับ ให้เขารู้สึกว่ามันปลอดภัยเวลาที่เขาเดินเข้าไปอะครับ ความ การเปรียบเทียบนะครับเนี่ยครับกระปุกนี้ครับเพื่อนๆ มันใสมากเขารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเขาไม่มาดูเลยครับไม่ไม่ไม่มาใกล้อันนี้เลย แต่อันอันพวกเนี้ยครับที่มีถุงพลาสติกดำๆปิดอยู่เขาก็เขาก็เดินได้เขารู้สึกว่าเออมัน บรรยากาศคล้ายๆบ้านเขาคล้ายๆใบไม้ที่มันทึบๆอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้เขาก็เข้าไปในคอนโดโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ใช้เวลามามากแล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอาชีพใหม่ของผมนะครับเป็นการเลี้ยงไข่มดแดงนะครับคลิปหน้านะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆไปดู บ่อปลาไหลที่ผม เลี้ยงไว้นะครับตอนนี้ผมเลี้ยงไว้ได้ค่อนข้างจะหลายเดือนแล้วก็ หลายหลายบ่อมากๆนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับว่าผมเลี้ยงปลาไหลยังไงบ้างนะครับนอกจากปลูกต้นไม้รักต้นไม้แล้วผมรัก เลี้ยงสัตว์เนี่ยเพื่อเป็นอาชีพเสริมของผมเนี่ยผมทำอะไรไว้บ้างนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ลาไปด้วยมดแดงอันนี้นะครับสวัสดีครับ